สวัสดี วันนี้พามาขับรถเล่น จริงๆนะเนี่ย คือจะไปแบบ into the unknown เลย ไม่รู้ว่าทางนั้นมันไปไหนนะ อยากรู้เหมือนกันว่าเลี้ยวขวาตรงเนี้ยไปมันจะไปไหน ปกติเลี้ยวซ้ายมันจะไปทาง แยกหนองอ้อทางอะไรพวกนั้นไง ลองเลี้ยวขวาดู เหมือนจะไปอำเภอบางระกำมาเคยไปซื้อของอยู่ทีนึง แต่ว่าไปไม่ถึงไปไม่สุดนะ ไปแค่ครึ่งทางอ่ะ มันมีอุโมงค์ต้นไม้สวยดีเว้ย เดี๋ยวเราขับรถเล่นกันดีกว่า นี่ก็6 โมงแล้วนะ คงกลับมืดอ่ะ แต่ว่าคงถ่ายแค่ขาไปอย่างเดียวกลับคงถ่ายไม่เห็นอ่ะ ถ่ายไปก็ไม่เห็น มันมืดอ่ะ GoPro มันถ่ายแค่กลางวันกลางคืนเห็นแค่แสงไฟรถ เดี๋ยวจะดูก็ได้ <laughs> ถ้าดูก็จะเป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบอะไรรายการแบบรายการผีสิงอ่ะ แบบมันเห็นแค่ตรงข้างหน้าอย่างเดียว <laughs> อะไรไม่เห็นเลย ก็เรียกอะไร <laughs> คนอวดผี อันนี้เป็นคนอวดถนน ถนนที่มองไม่เห็น ในตรงนี้มันเป็นอุโมงค์ต้นไม้สวยดี แล้วก็ ถนนก็โล่งใช้ได้นะไม่ค่อยมีรถวิ่งเยอะเท่าไหร่ อากาศดีด้วย ขับรถตากลมเล่นจอดทิ้งหลายวัน พังมืด อุโมงค์ต้นไม้ตั้งอีกสักพักหนึ่งตรงนี้มันไม่ใช่อุโมงค์ต้นไม้มันแค่ต้นไม้โค้งหาถนนเฉย ข้างหน้ามันจะเป็นแบบ มันก็ไม่เชิงถึงขั้นแบบเป็นอุโมงค์ทีเดียวนะแต่ว่าก็คือต้นไม้ซ้ายขวามันโน้มมาหากันเยอะมากเลย เอาตรงอะไปไหนผมก็ไม่รู้นะเนี่ยขับไปสุดทางไปเจอไหนผมก็ไม่รู้ไม่เคยไปสุด เคยมาแค่ร้านมานะคอนกรีตก็ไม่ได้ไกล แค่มาซื้อของแล้วก็กลับ <laughs> ไม่เคยขับไปจนสุดสายเหมือนกันว่ามันไปไหน แต่เหมือนมันไป กำแพงเพชรเลยเหรอ บางทีเห็นป้ายบอกไปกำแพงเพชร <laughs> เอาเรื่องแล้วเนี่ย ไปโลก นึกว่าอะไรขยับซ้าย รถขนใบไม้ นึกว่าเอ้ยตัวอะไรมันใหญ่จังวะนึกว่าหมานึกว่าอะไร มันตัวใหญ่จัง มีพือปีกข้างหลังด้วยกระพือกระพือ ว่าเดี๋ยวขับไปโผล่พิจิตรอีกแน่เลย <laughs> เห็นมันมีป้ายไปกำแพงเพชรแสดงว่ามันต้องไปพิจิตรได้ด้วยเพราะมันก็ทางผ่านเหมือนกันนะ นี่ไงต้นไม้มันเป็นแบบซุ้มๆลงมามันโน้มมาหาถนนกัน มันไม่ค่อยเยอะฮะ ผมว่าถึงเพราะว่าผมละเมอว่าผมมันเยอะกว่านี้ ไกลอยู่นะเนี่ยคิดว่าไปกลับน้ำมันคงจะหมดถังเฮ้ยไม่ขนาดนั้นมั้งเฮ้ยแต่มันกินน้ำมันจริงนะคันนี้กิน ถ้าเทียบกับ500ที่ผมเคยขับกับ650นะ650ก็กินแต่ว่า ก็ไม่ขนาดคันนี้ แต่ว่า500นี่ประหยัดมากเลย 500R นี่โอ้โหประหยัดประหยัด เติมเมื่อก่อนขับไปทำงานทุกวันนึงนะเติมเท่าไหร่200ขับได้เป็นอาทิตย์อะ ตอนสมัย650ก็อาทิตย์ละประมาณ300กว่าๆเกือบ400แต่พอคันนี้เนี่ยถ้าเอาไปทำงานนะกูว่าอาทิตย์หนึ่งน่าจะมี500 600ใช้ได้เลยเรื่องกินน้ำมันเนี่ย เจอเจ้าถิ่นเทโค้ง <laughs> ขับตามไปก่อนแซงลำบาก เขาอยู่กลาง ทำไมมันดู <laughs> เข้าป่าไงไม่รู้ <laughs> มันจะมีความเจริญให้ผมไปข้างหน้าเนี่ย มันจบกับถนนสายใหญ่ไหมอะไรเงี้ยจะได้ขากลับจะได้กลับสายใหญ่มีไฟตลอดทางอะไรเงี้ยสบายใจหน่อย ยิ่งขับไปไกลมันยิ่งไม่สีวิไลเว้ย <laughs> ไอ้จะป่าจะเขาอะ ที่ไหนวะเนี่ย คิดต้องมาเที่ยวทริปแล้วกันอารมณ์เหมือนขับรถเล่นไปต่างจังหวัดเลย ก็ที่ต่างจังหวัดแล้วเนี่ยจะให้ไปจังหวัดไหนอ๋อข้ามจังหวัดไงครับ ถามเองตอบเองเอา ผมว่าผมเหงาแหละ ไม่ได้เจอใครเป็นเดือนแล้ว นี่ไงเลี้ยวขวาพิจิตรเลี้ยวซ้ายอำเภอบางกระทุ่ม เราควรจะไปไหนดิเราควรจะไปบางกระทุ่มไหม พิจิตรเคยไปแล้วอะเบื่อ วันนั้นก็ไหลไปพิจิตรทีแล้วบางกระทุ่มแล้วกัน มันมีทางกลับทางอื่นไหมที่ไม่ใช่ทางเดิมอะ ไม่อยากกลับซ้ำทางเดิม อะไรวะเนี่ยตรงมาเริ่มเลย ท่าข้าวเอา เพิ่งจะ6 โมงกว่าแมลงเต็มหน้ากล้องหมดแล้วเนี่ย <laughs> เต็มหน้าชิวหมดแล้วเนี่ย ขับรถต่างจังหวัดนะคุณจะเจอแมลงเยอะเป็นพิเศษนะมันจะแบบ อารมณ์แบบคามิกาเซ่ฮัลโหลรถยนต์ขอฉันแปะหน้ารถไปด้วยหน่อยเบะ อำเภอบางกระทุ่ม3 กิโลเมตร คือไม่เคยมาจนถึงเหมือนกันนะได้ยินว่าทางนี้มันบางกระทุ่มแต่ไม่เคยมาจนสุดทางเหมือนกันว่าบางกระทุ่มมันคืออะไร ขอดูหน่อยสิ ถนน อยากรู้จังในตัวอำเภอมีความศรีวิไลไหมหรือว่า แบบอำเภอต่างจังหวัดมันจะเป็นแบบ อำเภอเมืองมันยังพอมีความศรีวิไลนะมันยังมีตึกมีรามบ้านช่องมีอะไรบ้างอะ <laughs> พอเป็นอำเภอแบบอำเภอย่อยๆที่ไม่ใช่อำเภอเมืองมันจะแบบ นี่อำเภอแหละ <laughs> ถึงยังวะเนี่ย ที่ต้อนรับสู่เมืองกล้วยตากอ่ะ เหรอ เพิ่งรู้ที่นี่ขายกล้วยตากกันมันขึ้นชื่อเหรอยังไง นี่น่าจะถึงแล้วมั้งแต่มันตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย อ๋อแต่พิษโลกไปด้วยเว้ยเฮ้ยกลับทางนี้ดีกว่าแทนว่าตรงเนี้ยถึงแล้วอ๋อ เรียบทางรถไฟอยู่เว้ย ก็ดูสีวิไลกว่าตรงเมื่อกี้ที่ผ่านมานี่โอ้โหไม่มีความจำเริญ <laughs> ไม่มันไม่มีอะไรไงไม่เจริญมันไม่มีอะไรให้เชยชมเลยอ่ะนี่ยังพอมี อะไรให้เห็นมั่งนะทำไมถนนเป็นคลื่นอย่างนี้วะเนี่ย โอ้ยอันนี้สวยแต่สภาพกูว่าน้ำหนักกูน่าจะไม่รอด <laughs> เทศบาลอำเภอเมืองบางกระทุ่มอ๋อก็ไม่ใหญ่มากครับเป็นเทศบาลหนึ่งมีแต่ว่ามีหมู่บ้านมีอะไรเยอะแยะดี ถนนมันลาว เสียวเหมือนกันนะไอ้ร่องถนนมันเนี่ยบางทีมันทำรถสะบัดง่ายๆเลยนะถ้าแบบขับมาไวๆอ่ะ มันไปไหนวะเนี่ย <laughs> มันคือเส้นไหนวะเนี่ย เลี้ยวซ้ายไปไหนเลี้ยวขวาไปไหนตรงไปไปไหนแล้วเราต้องเลี้ยวใช่ไหมทางวันเวย์ใช่ไหม ยังไงเหมือนวันเวย์ไหมเราไปโอ้ถนนใหญ่ด้วย มันคือทางไปไหนเนี่ย แล้วมันคือทางไปไหนมันยังไง <laughs> ตอนนี้งงงงูล้านตัวแล้ว อะไรคืออะไรวะเนี่ย เราตรงไปไหนเนี่ย แล้วถ้าไปทางนู้นเราไปไหน พอพิษณุโลกอำเภอกำแพงบ้านกำแพงดิน โอ้โห ก็สวยดีมันก็แค่ทางนี้หรอมั้งไป เรื่อยเปื่อย รถเริ่มร้อนแล้วเชื่อไหมตอนนี้ก็คือแบบเริ่มแบบอุ่นๆขึ้นมาที่ไข่ โอ้ย ไม่มีคนเลยถนนโล่งๆนี่คือถ้าเกิดมากลางคืนนะแล้วแบบไฟก็ไม่มีน้ำมันหมดขึ้นมานี่โอ้โหบอกเลยว่าหลอนจัด นี่คือแบบมาก็โอ้ก็เย็นเหมือนกันนะ พระอาทิตย์เริ่มตกดินอ่ะแต่มันยังมีแดดอยู่ ตอนนี้มันหน้าร้อนอ่ะมันเหมือนว่าพระอาทิตย์ตกช้ามากเลยทุ่มหนึ่งยังไม่มืดอ่ะ ถ้าเป็นช่วงธันวานะโอ้โห6 โมงมืดตึ๊บ ตอนนี้พอทุ่มหนึ่งไม่มืดใช่ไหมมันก็ร้อนพระอาทิตย์อยู่นาน พระอาทิตย์ทำงานนานจังเลยลูก <laughs> หยุดงานมันก็ได้นะบางที ร้อนชิบหาย คือถ้าเกิดรถคันนี้มันไปเดินทางอยู่ในต่างประเทศอะนึกว่าอากาศ16องศาอะไรเงี้ยคิดว่าอุณหภูมิมันจะขึ้นมาถึงโอ้โหคฤหาสน์อะไรวะเนี่ย นี่มันไม่ใช่บ้านนะนี่มันคฤหาสน์ ร้านรับข้าวนี่มันรวยรวยเนาะ ถ้าไปวิ่งอยู่ต่างจังหวัดไอ้ต่างประเทศอากาศ16องศาเนี่ยแล้วมีลมโฟตลอดเวลาคิดอุณหภูมิไม่น่าเกิน70มันต้องเย็นตลอดเวลาแน่เลย ทำไมเหมือนมันมาชนกับทางเดิมยังไงก็ไม่รู้วะ หรือเปล่าวะเมื่อกี้มาทางนี้ปะ เออว่ะแต่ทางเดิมนั่นแหละ <laughs> โอเคงั้นไม่มีอะไรให้ดูแล้วกลับทางเดิมเฉย โอเคเดี๋ยวไว้เจอคลิปถัดไปดูกันครับคลิปนี้ก็ขับมาเล่นกันสนุกสนุกสนานพอของปากของคอ ไป เดี๋ยวไว้ มันออกเที่ยวได้ก่อนเดี๋ยวพาไปเจอ R6 กับมีนี่ด้วยอะไรนะ ER6 Gen แล้วก็ทั้งหลายแหล่ที่กำลังรอคิวอยู่ผมว่าจะไปรีวิวเขาหน่อยนึง <laughs> จะเรียกว่ารอคิวก็ไม่ถูกเขาคงไม่รอผมหรอก <laughs> ผมอยากไปหาเขา <laughs> โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Don't throw my love away.